เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2นะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 34 กันแล้วนะครับ ทุกคนที่มีชื่อตอนว่า Spirit Bone นะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอีสานนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้ง True Wallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้าอุตส่าห์พยายามอย่างหนักทำไมข้า ถึงไม่ถูกเลือกกันล่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฮะ อีห่าว มีนักเรียนบางคนที่มีความสามารถยอดเยี่ยม แต่ระดับของพวกเขา ยังไม่ถึงขั้นได้รับเลือกเป็นศิษย์เอก อี้ห่าว ซุยยาเจีย หวงชูเทียน เป็นนักเรียนที่มีความสามารถ อ๋อ จริงสิ ในที่นี้มีข้าคนเดียวที่เลเวลยังไม่ถึง 20 มันไม่ใช่ความผิดของใคร ข้าจะไปโทษใครไม่ได้ นอกจากโทษตัวข้าเอง อ๋อ อีห่าว โอเคไหม ข้าไม่เป็นไร ข้าทำใจได้ หืม พวกนั้นแค่ไม่รู้ถึงความมหัศจรรย์ของเจ้า ใช่ใช่ใช่ หวังตง ข้าไม่เป็นไรจริงๆ ก็แค่ต้องพยายามต่อไป เอ๋ อีห่าวโทษตัวเอง เขากำลังอารมณ์เสียสุดๆเลยตอนนี้ ข้าหวังว่าเจ้าจะรู้สึกดีขึ้นเร็วๆนะ เราจะแบ่งพวกเจ้าตามห้องใหม่ ซึ่งมีอยู่4ห้อง หวางตง เสี่ยวเซี่ยว และอี้ห่าว คือทีมที่แกร่งที่สุดของพวกปีหนึ่ง อาจารย์ประจำชั้นของพวกเขาคือ จูยี่ และหวางเอี้ยน แยกย้ายได้ ทีมอี้ห่าว3คนตามข้ามา ห้องพักครู ไม่ต้องหัวเสียไป ที่ไม่ได้รับเลือกเป็นศิษย์เอกหรอกนะ อี้ห่าว เจ้าทำได้ดีมาก โดยเฉพาะการใช้ Spirit Fusion กับหวางตง แต่เจ้าต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผอ.ตู อี้ห่าวไม่ได้ support ข้านะครับ ขอบคุณครับผอ.ตู ข้าจะพยายามให้มากขึ้น อ๋อ จริงสิ ข้าไปขอรางวัลพิเศษมาให้เจ้าด้วย นี่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในรอบ 300 ปี ที่มอบให้กับนักเรียนใหม่เลยนะ ลองเปิดดูสิ นี่มัน Spirit Bone สำหรับ Spirit Master มันมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ยิ่งอสูรแกร่ง โอกาสที่จะ drop Spirit Bone ออกมาก็มีมากขึ้น อสูรหมื่นปีจะ drop ออกมาได้แค่อันเดียว Spirit Bone แต่ละอันจะเพิ่มพลังของผู้ใช้อย่างมหาศาลหนึ่งคนสามารถมี Spirit Bone ได้6ชิ้นเท่านั้น ที่มีค่ามากที่สุดคือ ส่วนลำตัว Spirit Bone แต่ละอันมีราคาอย่างน้อย10,000ทองขึ้นไป ขึ้นอยู่กับตลาดด้วย การจะได้มานั้นยากมาก ของรางวัลระดับนี้ ทางโรงเรียนเชื่อว่า อี้ห่าวและทีมจะต้องทำให้ Spirit Bone นี้ล้ำค่ายิ่งขึ้นไปได้อีกในอนาคต อ๋อ เป็นรางวัลที่ล้ำค่ามาก ฮ่า บางทีทางโรงเรียนคงไม่ได้ดูถูกข้า แต่เพราะพลังของข้าน้อยกว่าคนอื่น ไม่คิดว่าจะได้รางวัลระดับนี้งั้นสินะ ข้าเลือกเองกับมือเลยนะ แต่มีแค่ชิ้นเดียว อย่าทะเลาะกันล่ะ Spirit Bone ขาซ้ายนี้เหมาะกับสายควบคุม และสายโจมตีหนัก มันจะเพิ่มความเร็ว และปลดล็อกทักษะของขาซ้ายด้วย ตอนนี้มันเป็นของเจ้าแล้ว เก็บไว้เป็นความลับด้วยล่ะ เอาไปสิ อีฮาว ข้าเห็นด้วย ข้าตัดสินใจได้แล้ว Spirit Bone อันนี้เหมาะกับเซียวเซียว เจ้าเรียกข้าว่าหัวหน้า แล้วหัวหน้าที่ไหน เขาฮุบรางวัลไว้คนเดียวบ้างล่ะ อ๋อ อย่ามาทำแบบนี้นะ เจ้าคือคนที่สำคัญที่สุดในการประลองทุกๆแมตช์นะ ไม่ต้องพูดแล้วเซียวเซียว สุภาพสตรีก่อน ตกลงไหม เห็นผู้หญิงดีกว่าเพื่อนหรอ
ไม่เอานะ หวังตง ชัดเจนแล้วว่าเจ้าเป็นแฟน ส่วนข้านะเพื่อน
อ๋อ ว่ายังไงนะเซียวเซียว
ข้าไม่เคยเห็นผู้ชาย ยืนกอดกัน ปล่อยฟิวชั่นหรอกนะ ข้าขอรับไว้ก็แล้วกัน คราวหน้าก็ตาพวกเจ้า
อีห่าว เรื่องที่เจ้าไม่ได้เป็นศิษย์เอกนะ ฮะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ ข้าเข้าใจ พลังของข้าเทียบเจ้าไม่ติดหรอก โรงเรียนยุติธรรมแล้วล่ะ
ดีมาก ไม่คิดเลยว่าจะคิดได้ขนาดนี้ เจ้าเนี่ยมันสมกับเป็นลูกศิษย์ข้าจริงๆ
เอ๋อาจารย์จู
ข้าก็มีของรางวัลพิเศษให้พวกเจ้าเหมือนกันนะ
ว้าว ไม่มีทาง รางวัลของอาจารย์จู คือ Spirit Bone ของรางวัลนี่มันมาจากการพนัน ไม่แปลกใจเลยที่ผอ.ให้เก็บไว้เป็นความลับ นี่คือ Spirit Bone ที่มีความสามารถในการหลอมรวม มันสามารถหลอมรวมกับ Spirit Bone ที่คล้ายกันอีก2ชิ้นได้ มันสามารถเพิ่มพลังวิญญาณได้ 50% เป็นส่วนมือซ้าย ไม่ต้องมามองเลย ข้าไม่อยากได้ มันไม่เข้ากับข้า อ๋อ หวางตง เขาโมโหที่ข้าไม่ถูกเลือกเป็นศิษย์เอกสินะ เขาเป็นห่วงข้าเสมอเลยนะ ไม่ต้องบอกก็รู้ สายสัมพันธ์พี่น้องนี้ ข้าจะเก็บเอาไว้ตลอดไป Spirit Bone นี้มันมีประโยชน์จริงๆ อ๋อ พี่เฟอฝัน
ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว
อ๋อ พี่เฟอฝัน
ไม่ต้องหงุดหงิดไปนะ อีห่าว พวกเขาน่ะ ไม่รู้หรอกว่าพลาดซะแล้วบังอาจมาดูถูกวงแหวน10 ปี ข้าจะจัดหนักให้ทีหลัง รีบเลเวล 20 สักทีสิ
ใช่แล้ว ที่สำคัญคือการไปให้ถึงเลเวล 20
ไม่ต้องไปคิดเรื่องไร้สาระนะ พยายามต่อไปก็พอ ถ้างั้นพี่ไปนอนแล้วนะ พวกเจ้ากลับไปก่อน ข้าจะคุยกับอีห่าว เราไปอาคาร Spirit Weapon กันเถอะ
อาจารย์จู อาจารย์ฟานอี้ ยอมรับแล้วหรอครับ สวัสดีครับ อาจารย์ฟานอี้ อาคารทดสอบ Spirit Weapon ข้าได้ยินว่าสปิริตสอดแนมเจ้าพัฒนาขึ้นแล้ว แสดงให้ข้าดูหน่อยสิ ครับ อีห่าว เขาก็ได้ใช้สปิริตสอดแนม เพื่อแสดงให้อาจารย์ฟานอี้ดู อ๋อ นี่มันเกิน 50 เมตรไปแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ 120 เมตรเลยนะ เด็กคนนี้ยอดมาก ไม่แปลกเลยที่จะพาทีมชนะได้นะ ด้วยพลังนี้สามารถติดตามศัตรูได้ง่ายๆเลย เขาพัฒนาขึ้นจากคราวก่อนเยอะเลย คงจะพยายามอย่างหนักมาก เอาละมานี่สิ ไข่ถู ฮ่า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 มาแล้วครับ เพิ่งกินไปแท้ๆ หิวอีกแล้ว อ๋อเจ้านี่มันไม่เคยพอเลยสินะ หวัดดีครับพี่ชาย อ๋อ เจ้าเองเหรออีห่าว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ท่านดูแข็งแกร่งขึ้นนะ พี่ชาย ไข่ถูแสดงพลังของผู้ใช้ Spirit Weapon ให้อีห่าวดูทีสิ ไม่ต้องออมมือล่ะ จัดไป สนามทดสอบ Spirit Weapon <laughs> ไม่ได้ลุยเต็มที่มานานแล้ว ดูให้ดีล่ะ อีห่าว ฮะ เกาะที่ดูเหมือนทอง นั่นมันอะไรกัน นี่น่ะเหรอ Spirit Weapon
และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ